ตืดตืดตืด อ้าย ฉันเหนื่อยจังเบย เฮ้ย มนุษย์ ต้องทำอะไรมันสักอย่างแล้วล่ะ เลกาซ่ามาแล้วจ้า เลกาซ่า เลกาซ่า หวัดดีเลกาซ่า ฉันมีของขวัญเธอเพื่อน เนี่ยต้องทำไงกับคนนี้อะ อ๋อ คิดออกแล้ว ตรงอย่างนี้อะเพื่อน เดี๋ยวรอหนึ่ง ไม่มีใครนะ ไม่มี ไม่มี นี่ไง โอ้โห ตุ้ม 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 ไม่ตายวะ ทำไมไม่ตาย ได้ท่าโจมตีตั้งหลายแล้วโว้ย โอ้ กูตายยากก็บอกให้ กูคือปลาวาฬ กูตัวใหญ่อะ โอ้โห กูป่วย กูย โอ้โห ปลาวาฬ โอ้ ไปนี่เลย กูพามันไปเอง มาเลย เนี่ย ตัวใหญ่กว่ามึงแล้ว มึงเอาไปอ่ะ เฮ้ย อะไรวะ อะไรวะเนี่ย อะไรวะ นั่นมันรถไฟ เอาไปแดก เย่ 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 อ๋อ เยี่ยมไหมล่ะ ฮ่าฮ่า เย้ ฮ่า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  ต่อยแม่ง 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 เฮ้ย กูรอดแล้ว กูรอดแล้ว เอาไว้ ของใส่เลือด เออ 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 เย่ โย ต่อย เพื่อนตายไม่น่าเลย หวัดดี ตาย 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 ขอลาไปก่อนนะครับ แค่นี้ขอจบเพียงเท่านี้ฮะ